โดนดูถูกสารพัดนุ่นรมิดาเล่าเส้นทางความรักกับหลุยมีแต่คนว่าไม่สวยและไม่เหมาะสม เป็นอีกหนึ่งนักแสดงที่มีความสามารถล้นแต่ใครๆเนี่ยจะมองและยอมรับในตัวของนุ่นรมิดาเนี่ยเธอต้องใช้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์เป็นระยะเวลาไม่น้อยเลยทีเดียวนะล่าสุดสาวนุ่นได้ออกมาเปิดเผยเรื่องราวในชีวิตพร้อมความรักแบบทุกซอกทุกมุมในใจสำหรับความรักที่ใครๆมองว่าไม่เหมาะสมเมื่อนุ่นมีแฟนเป็นพระเอกซุปตาอย่างหลุยส์สก๊อตโดยเจ้าตัวเนี่ยเผยว่าทุกๆครั้งที่ได้ทำความรู้จักกับหลุยที่ได้รู้จักกันนุ่นเนี่ยจะถอยออกมาก้าวหนึ่งตลอดคือเราไม่ได้ดังเราไม่ได้สวยอะไรขนาดนั้นแล้วเขาจะเลือกเราเหรอเราคุยกัน6เดือนไม่เคยเจอหน้ากันเลยเราตอบไม่ได้นะว่าหลุยเนี่ยคืออะไรนักข่าวก็ถามว่าหลุยเนี่ยคุยกับนุ่นอยู่เหรอเขาก็เป็นคนพูดออกมาเองว่าใช่ครับผมกับนุ่นเราคุยกันพอเราได้ยินประโยคนั้นน่ะเราอยากจะกราบนักข่าวจริงๆเลยนะเพราะลึกๆในใจเนี่ยคิดว่ามันคงเป็นไปไม่ได้ที่หลุยจะมาจีบเราเคยมีคนรู้ว่าเราคุยกันแต่เป็นแบบน้องชายเขาก็พูดมาประโยคนึงว่าเขาจะเอาพี่เหรอคำนี้คือเจ็บมากเราเลยแบบน้ำตาคลอกันเลยทีเดียวนะแล้วก็มักมีผู้คนนะหรือกระแสเนี่ยที่ไม่เหมาะสมเนี่ยบอกว่าเราเนี่ยไม่คู่ควรกันดำก็ดำนางเอกก็ไม่ได้เป็นแถมถ่ายก็ถ่ายแบบโป๊ไม่เห็นสวยแล้วก็ไม่คู่ควรทำไมหลุยเนี่ยต้องเอาผู้หญิงคนนี้มาเกาะหลุยดังนะสิถึงอยากจะเกาะเขาบางทีเนี่ยก็แอบน้อยใจนะเพราะหลุยเนี่ยไม่มี action กับสิ่งที่เกิดขึ้นซึ่งเราก็ต้องพิสูจน์ให้เขาเห็นว่าเราคู่ควรกับหลุยแค่ไหนเราอยู่ในวงการบันเทิงแต่เราไม่สามารถพูดได้สักเรื่องเลยว่าฉันเล่นเรื่องนี้แล้วมันดังทำให้เมื่อเราเป็นอากาศเนี่ยแบบว่าคนเข้ามาทักใครๆนะแฟนหลุยหรือเปล่าทำให้เรารู้สึกว่าแต่เพราะละครเรื่องบุพเพสันนิวาสต่างหากคิดว่าเรื่องนี้คงรับเป็นเรื่องสุดท้ายแล้วเพราะเล่นมากี่เรื่องก็ไม่มีคนจำได้และนี่คือความในใจของนุ่นรมิดาซึ่งแอบน้อยใจมานานหลายปีหลังต้องพิสูจน์รักแท้กับหลุยส์สก๊อตมีความคิดเห็นอย่างไรอย่าลืมมาคอมเมนต์ที่ใต้คลิปก่อนจบคลิปอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง